สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้สวนสบายดีพาพี่น้องมาดู อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 เนี่ยค่ะ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 ที่ ล้มเมื่อวาน วันนี้เพิ่งเสร็จภารกิจ เพิ่งได้มา ว่าจะเอามาเอาขึ้นนะคะ พี่น้อง ล้มมากกว่าเดิมนะคะ เมื่อวานไม่ล้มเยอะขนาดนี้นะคะ เมื่อวานไม่ล้มเยอะขนาดนี้ อ้อยสุพรรณบุรี 50 ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะได้ดามอยู่นะคะ เพราะว่า เขาไม่มีที่กำบังเยอะจะมีเฉพาะต้นแค ต้นแคก็ล้มมานิดหน่อย ที่กำบังจะไม่เยอะแถวนี้ เขาก็เลยทำการโค่นล้มลง อ้อยสุพรรณบุรี 50 อายุ 10 เดือนนะคะเพื่อนๆ อายุ 10 เดือน ล้มนาเลระนาดเลยค่ะ แต่ว่าก็เอาขึ้นได้อยู่นะคะ อย่างนี้ เอาขึ้นได้อยู่ เราเอาขึ้นแล้วก็ ตั้งฉากเขาขึ้น เขาก็ล้มเยอะนะคะเพื่อนๆ ล้มเยอะเลย เมื่อวานไม่ล้มเยอะขนาดนี้นะคะ ถ้าเอาได้เอาขึ้นเมื่อวานก็จะเอาขึ้นง่ายกว่านี้อยู่ แต่ว่าวันนี้ล้มมากกว่าเดิม เขาก็ต้นสูงนะคะเพื่อนๆกำลังสวยเลยค่ะกำลัง เปล่งออก เพราะว่า เขากำลังงามนะคะเพื่อนๆดูสิ ตรงนี้ประมาณ 20 ลำ ล้มระเนระนาด แต่ว่าถ้าเอาขึ้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเอาขึ้นก็ เขาก็อยู่ได้เหมือนเดิม เพราะว่าถ้ามีแดดออกเนี่ย เขาจะงอนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้แดดไม่ออก เขาก็เลยไม่งอขึ้น ก็จะเป็น ผลดีกับสวนสบายดีหน่อย เพราะว่าแดดไม่ออก ก็จะลงประมาณ กี่กอนี่30 กอได้ไหม30 หลุม แต่ว่า ก็จะได้เอาขึ้นเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเริ่มล้มเยอะไปเรื่อยๆ ล้มเยอะไปเรื่อยๆ ตามคะนาก็ล้มนะคะเพื่อนๆ ตามคะนาก็ล้มไปด้วยกัน จะมีแถวคะนา ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากชมคลิปใหม่ๆของสวนสบายดี ชาแนลนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สวนสบายดีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆให้ดู ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือนะคะเพื่อนๆ มะเขือ ปลูกผสมผสานค่ะ มะเขือแถวนี้มะเขือเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้หญ้าก็ขึ้นเต็มแล้ว วันนี้ว่าจะเก็บไปทำแกงเขียวหวานอยู่ค่ะ ก็เลยจะมา พาเพื่อนๆมาดูอ้อยก่อน ก็จะมาเอาอ้อยขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะมาตัดไม้แล้วก็เอาอ้อยขึ้นก่อน เพราะว่าเขา ไม่มีอะไรต้านทานก็เลย ล้มลง ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ฝั่งนี้ก็ธรรมดาอยู่ ก็ต้องได้เอาขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเสียดาย เพราะว่าอ้อยกำลังงาม เดือนตุลาก็จะได้ตัดแล้วนะคะนี่ ตุลาพฤศจิกาก็จะได้ตัดแล้ว ตรงนี้กล้วยน้ำว้า มะลิอ่องนะคะเพื่อนๆ น้ำในหนองนี่เราขุดไว้นิดหน่อยก็ เต็มแล้วค่ะ น้ำในหนองก็เต็มแล้ว ก็จะลุกนิดนึง อ้อยสิงคโปร์ก็ล้มนะนี่นานาดนะคะเพื่อนๆ อ้อยสิงคโปร์ไม่ได้ค้ำค่ะ เรามีป่าไว้ให้แต่ว่าก็ไม่ได้ค้ำ ไม่มีเวลามาค้ำค่ะ เพราะว่าเราตัดหญ้าสวนนู้น ด้วย เพราะว่า จะต้องรีบ ตัดหญ้าให้อ้อยนะคะ ให้อ้อยเขา โตขึ้นมาทันน้ำฝน เพราะว่าอ้อยเขามารับน้ำฝนใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมาตัดท่อนพันธุ์นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ล้มค่ะเพื่อนๆ วันนี้ว่าจะมาตัดท่อนพันธุ์อายุ6 เดือนนะคะ ส่งให้เพื่อนๆ อ้อยกอใหญ่แต่ว่าเราไม่ได้มาค้ำ เขาก็เลยเป็นแบบนี้ อ้อยเขาก็กอใหญ่นะคะ มีแต่กอใหญ่ๆ มีแต่หลุมใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ อ้อยล้มก็ต้องได้อ้อมมาทางนี้เห็นไหมคะ ล้มลงมา แต่ว่าถ้าเราเอาขึ้นเขาก็ไม่เป็นไรก็ขึ้นได้เหมือนเดิม อ้อยแต่ละหลุมนี่ก็ประมาณ20 กว่าลำแต่เราตัดให้ แบ่งปันท่อนพันธุ์ให้เพื่อนๆเยอะแล้วนะคะนี่ ตัดแบ่งปันท่อนพันธุ์เยอะแล้ว ก็เลย เหลือนิดหน่อยแค่นี้ ถ้าไม่ตัดท่อนพันธุ์แบ่งปันไปเพื่อนๆนี่ยิ่งเยอะกว่านี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้มาค้ำ เพราะว่าเขา โดนฝน ไม่ค่อยทน แล้วจะเริ่มล้มแล้ว เพราะว่า ไม่ได้มีดินมาถมนะคะ เขาอยู่บนคันนา เราต้องได้เอาไม้มาค้ำนะคะ เพื่อนๆ เอาไม้มาค้ำ ต้องเอาไม้มาค้ำนะคะ อ้อยสุพรรณบุรี50นะคะ ตรงนี้เป็นอ้อย เอิร์ธเซฟ อ้อยเอิร์ธเซฟ RK03 ความหวานจะเยอะหน่อย เราไม่ได้ลอกกาบนะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้ลอกกาบ ก็เลยวันนี้ก็ ว่าจะมาค้ำอ้อยที่ล้ม ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูสักหน่อย ตรงนี้อ้อย RK03 นะคะ ว่าจะมาตัดไปขยายพันธุ์อยู่ค่ะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาตัดสักที ก็เลย พาเพื่อนๆมาดูอ้อยก่อนเพราะว่าอ้อยเขาโดน พายุโนอึล แล้วก็ล้มระเนระนาดค่ะเห็นไหมคะ ล้มไปเลย อ้อยนี่ลำใหญ่แล้วก็ กอใหญ่มากค่ะเพื่อนๆก็เลยจะต้องมาค้ำขึ้น เพราะว่าเขาไม่มีดินยึด เราต้อง ใช้ไม้มาค้ำให้เขาอยู่ได้เพราะว่า เพื่อที่จะ ได้หีบเดือนธันวานะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะได้หีบประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะคะหีบได้ เพราะว่าอ้อยก็ลำสูงลำใหญ่แล้ว แล้วก็ แบ่งปันท่อนพันธุ์ไปเพื่อนๆด้วยแต่ละลำจะลำใหญ่มาก ก็เลย ล้มโค่นลงมา วันนี้เราก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สวนสบายดีด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ดู ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ